ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนก็มีคนมาคอมเมนต์ผมว่าพี่ครับสอนแต่งตัวเป็น Dutch Van Der Linde หน่อยครับ ก็จัดให้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้แต่งให้ใกล้เคียงดัตช์มากที่สุดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้มีอะไรบ้างก็ต้องมี mod นิดหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็น mod วาย เอ็ม ดี แอล ซี นะครับ ก็ไปหาโหลดกันง่ายๆนะครับ โหลดและติดตั้งแล้วก็ไป refresh ใน Mod Manager ไปที่ฟันเฟืองแล้วก็ตั้งค่าหาไฟล์เกมก็เสร็จแล้วนะครับ mod ตัวไหนเป็นของ วาย เอ็ม ดี แอล ซี ก็คือเสื้อกั๊กนั่นเองนะครับ เสื้อกั๊กก็ผมพยายามหาให้ใกล้เคียงกับดัตมากที่สุดแล้วนะครับ แปลว่าไม่ต้องใช้ Rampage ในการโกงเอานะครับ ก็คือใช้ วาย เอ็ม ดี แอล ซี มันก็จะ save ให้นะครับ save เสื้อผ้าของเราให้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่กล่องเสื้อผ้าของอาร์เธอร์นะครับ ผมก็ได้ซื้อเสื้อผ้าไว้ก็คือเสื้อเชิ้ตอะไรกับกางเกง ก็จะให้ดูนะครับว่าผมใช้เสื้อกับกางเกงอะไรนะครับ ก็มาดูเสื้อกันนะครับ เสื้อผมใช้ Overshirt Collar นะครับ ก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับ เพราะว่าของดัตก็จะมีลายนะครับ เป็นเสื้อสีขาวมีลาย ก็เลือก ก็ไปซื้อได้นะครับ ตามร้านค้าทั่วไป กางเกง กางเกงนะครับ ผมก็ใส่เป็นกางเกงทำงานนะครับ ถ้าใครลงม็อดภาษาไทยก็ไปซื้อที่ร้านจะรู้เลยว่าใช้อันไหนนะครับ ผมก็ใช้อันนี้นะครับ หรือจะใช้แบบอื่นก็ตามใจนะครับ ได้หมดแต่หลักๆก็คือสีดำนะครับ ของดัตจะมีลายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะมีนะ ลายแบบดัต ส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าที่ไม่ใช่รองเท้าบูทนะครับ รองเท้าธรรมดารองเท้าใส่ไปทำงาน ผมก็ได้เอากระเป๋าออกนะครับ เนี่ยก็เอาออกได้นะครับ กระเป๋า ก็กด no satchel แล้วก็กด enter นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ทำให้แขนเสื้อยาวไม่เป็นนะครับ ก็ให้เราลองกด space bar ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นการตั้งค่าคอเสื้อตั้งค่าได้นะครับ คอเสื้อแบบติดกระดุม หรือคอเสื้อแบบไม่ติดกระดุมนะครับ ข้างล่างก็เป็นแบบเต็ม หรือพับแขนก็เลือกได้นะครับ ผมก็เลือกประมาณนี้ ง่ายๆนะครับ โอเค จากนั้นผมจะไปที่ร้านขายของ mod วาย เอ็ม ดี แอล ซี นะครับ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกที่เมืองเซนต์เดนิสนะครับ กดแมปดูได้จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปเหมือนรูปเท้านะครับ เขียนว่าพรานล่าสัตว์นะครับ ก็มาซื้อได้เลยนะครับ หลังจากที่ได้ลง mod วาย เอ็ม ดี แอล ซี ไปแล้วนะครับ
Welcome back.
ผมก็เคยสอนอย่างละเอียดไปแล้วนะครับ หลายคลิปมาก ก็กดซื้อได้เลยนะครับ
Nothing quite like wearing your best day's work.
เราเลื่อนลงมาหาคำว่า วาย เอ็ม Wardrobe นะครับ ก็เลือกไปที่ Vest นะครับ ผมก็เลือกเป็น Worn Vest นะครับ มันก็จะมีเครื่องประดับให้เรานะครับ
That's that, I suppose.
ก็ชอบอันไหนก็เลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นสีดำนะ ถ้าใครอยากให้เหมือนหรือใกล้เคียงของเสื้อกั๊กของดัตมากที่สุดนะครับ
I've run this stall all the way from here to the border.
ก็ซื้อได้เลยนะครับ
The northern border, that is, and I've never been out of work.
ต่อไปไปร้านตัดผมกันนะครับ ถ้าใครอยากได้ หนวดแบบไอ้ดัตนะครับ
Thanks, partner.
Uh, you lose the scissors in your house? Grab a seat, let's get to work.
ก็เราไปที่หนวดเครานะครับ
Got an idea of what you want?
ไอ้ที่ผมทำผมก็ใช้ วาย เอ็ม ผสมด้วยนะครับ นี่คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือท่านผู้ชมจะต้องมีหนวดให้เยอะๆนะครับ ถึงจะทำได้นะ หรือจะตัดเล็มก่อนก็ได้ ผมก็เอาคางทิ้งนะครับ อ้าว อันนี้มันอะไรของมันวะ ก็ลองไปทำดูนะครับนี่ วาย เอ็ม ดี แอล ซี แต่ว่ามันไม่มีหนวดเหลือผมก็เลยทำไม่ได้นะครับ ทำให้หนวดมีแบบนี้ครับ มีหนวดไปข้างบน แล้วก็ มีหนวดตรง
We can do up all the latest trends.
ใต้ปากนะครับ ก็ประมาณนี้ ทำไม่ยากก็ลองทำมั่วๆ เดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ <laughs> หมวกดัตเอามาจากไหนก็เอามาจากดัตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผม
Well, we'll be here if you change your mind.
จะบอกอีกทีนึงเดี๋ยวผมขอใช้สูตรก่อนนะครับ ไม่ให้ตำรวจมายุ่ง น่ารำคาญ
Ah.
โอเค Never Wanted นะครับ เราก็เสกไอ้ดัตขึ้นมา ใช้ Rampage เหมือนเดิมครับ ไปที่ Spawner ไปที่เพชร ไปที่เอ่อ Search เพชร หาคำว่าดัตนะครับ D U T C S Enter นะครับ
I'm
แล้วก็เลือก ทำไมมันไม่เกิดวะ อ่า เกิดแล้วต้องกดย้ำๆ น่าจะบั๊กนะครับ บั๊ก Rampage จากนั้นให้เรากดย้อนกลับไปนะครับ แล้วเราไปที่ Pet Database นะครับ ไปที่ชื่อดัต เราจะปรับให้มันเป็นศัตรูกับเรานะครับ ถ้าเราไม่ปรับเราจะไม่สามารถฆ่ามันได้นะครับ ระหว่างนี้เราก็กดแท็บเตรียมปืนเอาไว้ตบหัวมันนะครับ เพื่อทำให้หมวกมันตกนะครับ โอเค กด Enter เลยนะครับ มันก็จะฆ่าเรานะครับ แต่ว่าเราจะชิงฆ่ามันก่อน ก็กดเก็บหมวกได้นะครับ กด R ได้เลยนะครับทาดา เป็นสไตล์ดัตนะครับ
Morning.
ขอรูดมันซะหน่อยนะครับ ผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนชุดดัตนะครับ มันเป็นชุดตอนอยู่หิมะนั่นแหละ กระทืบแม่งสักที นี่แน่ลูกพี่เหี้ยอะไร หูเบาไอ้สัส <laughs> ความในใจทั้งนั้น <laughs> อาเธอบอก ประมาณนี้นะครับ ก็ดูกันอีกทีนะครับให้เต็มตา
For Christ's sake.
เหมือนไหม มีความเหมือนอยู่นะครับ ก็ไม่ได้แต่งอะไรมาก ผมแต่งแบบไม่มีเสื้อโค้ทนะครับ ก็คือถ้าจะแต่งแบบมีเสื้อโค้ทสีดำแบบดัตผมไปหาซื้อแล้วมันไม่มีนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยลอง วาย เอ็ม ดี แอล ซี ท่านผู้ชมก็ไปลองกันได้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ See you again นะครับผม